เหรียญที่จำนวนผลิตนะคะเหรียญล้านค่ะวันนี้ป้านาถจะนำเสนอ ว่ามีอะไรบ้างนะคะเหรียญล้าน นี่เลยเริ่มต้น นะคะเหรียญล้านล้านแรกค่ะล้านแรกคือล้านนี้เลยค่ะอันนี้คือ FC นำมาขายป้านาถนะคะเขาเก็บเหรียญล้าน ค่ะเขาเลิกสะสมเขาก็นำมาขายให้ป้านาถนะคะป้านาถก็ยินดีต้อนรับเลยเหรียญล้านนะคะไม่ใช่เป็นเหรียญที่รับความนิยมทั้งหมดนะคะบางเหรียญไม่ได้รับความนิยมเลยไม่มีกระแสนะคะผลิตล้านจริงแต่ราคาไม่สูงค่ะเหรียญล้านที่ราคาสูงสุดก็จะเป็นเหรียญเอเปกเนี่ยค่ะเหรียญเอเปกจำนวนผลิต1ล้านเหรียญนะคะราคาที่ป้านาถรับซื้ออยู่ที่100 บาทค่ะเหรียญล้านแรกนะคะล้านที่1คือเอเปกค่ะจำนวนผลิต1ล้านเหรียญนะคะเหรียญการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกค่ะ ที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพ นะคะเอกลักษณ์ของไทยนะคะรูปเหรียญรูปหัวเรือเรือสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ค่ะ ก็ความหมายของเขานะคะก็อยู่บนทับอยู่บนโลกค่ะคือผงาดสู่โลกนะคะการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปก ระหว่างประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยค่ะล้านที่1นะคะพระนำเสนอเหรียญล้านที่1คือเอเปกจำนวนผลิต1ล้านเหรียญนะคะ ราคาเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากจริงค่ะเหรียญเอเปกนะคะผลิตน้อยและหายากเนื่องด้วยที่เขาผลิตจากการเอามาเป็น ของชำร่วยของที่ระลึกในงานเอเปก เขาจึงถูกนำออกนอกประเทศ จากคนที่เข้ามาประชุมเอเปกเขานำกลับไปนะคะเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งหายากที่สุดอันดับหนึ่งนะคะล้านแรกนะคะเอเปกค่ะ